กุ๊กอยู่เนี่ยเดี๋ยวพี่บอกให้พี่ไปแดกข้าวนะโอเคนะโอเคนะจ๊ะกูเปิดมาก็ได้มาลุยอยากอ่านด้วยเดี๋ยว3 2 1เฮ้ยหิวจังเลยเฮ้ยกุ๊กเดี๋ยวพี่มานะพี่ไปจะซื้อข้าวโอเคนะฝากพ่อบ้านด้วยวันนี้อากาศสดชื่นจังเลย อุ้ยฮะ หนังสือได้ตกลงมาจากฟ้า ใครโยนมาครับฮัลโหลใครโยนมา ถ้าวันนี้พูดแต่คำว่าได้รับเงินไปเลย100,000 บาทตอนเช้าวันพรุ่งนี้อุ้ยเราพูดแต่คำว่าได้ทั้งวันเลยนะพรุ่งนี้เช้าก็รับเงิน100,000 บาทอุ้ยง่ายๆของง่ายๆเอ้ยใครโยนมาเนี่ยขอบคุณนะครับไม่รู้ใครโยนมาอาจจะเป็นแบบสายลับสายสืบโอเคเราไปซื้อข้าวข้างๆบ้านก่อนดีกว่า ซื้อข้าวไปนะครับ
สวัสดีครับ
เอาแบบมีอะไรให้กินบ้างครับมีอาหารเมนูพิเศษไหมครับ
อ๋อ มีครับผม
มีอะไรบ้างครับ
เป็นชีสเบอร์เกอร์กับพิซซ่าครับสนใจไหมครับ
ได้ครับได้อุ้ยเราต้องตอบแต่เขาไม่ได้จริงเหรอ
โอเคครับผม
พิซซ่ากับเบอร์เกอร์ไม่อยากกินเบอร์เกอร์อ่ะ
นี่ครับ
อุ้ย
นี่ครับผม
อู้ขอบคุณครับ อร่อยเหมือนกันครับเนี่ย
เออคุณครับ
ครับ
ผมขอทิปหน่อยได้ไหมครับ
ติ๊บเอ้ยเบอร์เกอร์มันกี่บาทครับ
อ่าเบอร์เกอร์50 บาทครับ
50 บาทเอาเท่าไหร่ครับเอาติ๊กกี่บาท
เอา100ก็ได้ครับ
100โอ้โห มันต้องตอบได้ครับได้
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เออแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมกินเพิ่มครับเอา
อ่าโอเคครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
มีพิซซ่าด้วยครับ
พิซซ่าเหรอโอ้โหกำลังจะลดความอ้วนซะหน่อย ได้ครับได้
โอเคครับผมแป๊บนึงนะ
ลดความอ้วนต้องตอบเขามาได้จริงเหรอเนี่ย เราต้องให้ทิปเขาเท่าไหร่ปะเนี่ย
มาแล้วครับ
กี่บาทครับพิซซ่า โยนมาก็ได้ครับโยนมาก็ได้ครับ
พิซซ่าถาดละ100ครับ
ถ้าละ100ลดได้ไหมครับ กิน
ไม่ได้จริงๆครับ
โอ้โห100เบอร์เกอร์อีก50 150มีทิปอีก100 250โอ้ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ครับแล้วก็1
โอเคครับ
2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็อีก5ใบครับ1 2 3 4 5 250ครับ โอ้
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
เฮ้ยคุณหลอกเอาตังค์ฟรีไปเนี่ยฮะ
อ้าวไม่ผมขอทิปคุณไงคุณให้แล้วอะผมไม่ผิดนะเนี่ย
เออว่ะที่จริงผมจะตอบปฏิที่จริงผมจะปฏิเสธก็ได้ใช่ปะคุณก็ไม่โกรธใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมนี่มันใจดีจริงๆเลยต้องตอบได้ทั้งวันไม่เป็นไรเสียเงินไป250เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
ใช่
ก็ได้มาอีก100,000คุ้มอยู่คุ้มอยู่ได้เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า เอาอาหารไปกินที่บ้านหวังว่าจะไม่มีใครแอบกิน นี่ วางไว้ตรง นี้ อ่ะ เออกุ๊กพี่ฝากหน่อยห้ามกินนะ ฝากหน่อย กุ๊กเดี๋ยวพี่ลงมากุ๊กบอกว่าพี่นันขอกินหน่อยได้ไหมโอเคนะกุ๊ก
กินหมดแล้ว
3 2 1ไปโอเค ไปไปลงไปกินต่อดีกว่าลงไปกินต่อดีกว่าอ้าวกุ๊กพิซซ่าพี่อะ
กินหมดแล้ว
เอ้าใครบอกให้กิน
ก็กุ๊กหิวอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวทักถามต่อแล้วเบอร์เกอร์บนจานขอกินได้ไหมแบบขอ3 2 1
เบอร์เกอร์บนจานกุ๊กขอได้ไหม
ฮะ เสียงหายเสียงหายเสียงใหม่เสียงใหม่เอ้ยเสียงหายเสียงหายเอาใหม่เป็นอะไรที่เดิม
แล้วเบอร์เกอร์บนจานกุ๊กขอได้ไหม
เบอร์เกอร์เหรอพี่ก็ไม่ได้ชอบกินเบอร์เกอร์เลยแต่ว่า ยังไม่ได้กินเอ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่ตอบนะเออ
ได้ไหม
ไม่ไม่เออเดี๋ยวเออ ได้ ได้ได้กินเลยเอาเลยเอาเลย
เอขอบคุณมาก
อือเบอร์เกอร์ เดี๋ยวแมวชื่อเฮียอะไรวะแมวชื่อโชยุใช่ไหม
ใช่
เออ3 2 1โชยุมานี่เลยสิโชยุ อือ เราไม่มีอะไรให้นายกินแล้วว่าคือแบบอาหารแมวก็ไม่มีแล้วว่าเออเดี๋ยวมา
พี่นนท์อาบน้ำให้เชออยู่ยังอ่ะ
เออยัง
พี่นนท์ไปอาบให้หน่อยได้ไหม
ยังเลย โอ้โห งานยากเลยทีนี้ เออพี่ว่า เออได้ได้ได้มาโชยุมาอาบน้ำเร็วโชยุมา
โอเค ขอบคุณมาก
โอ้ย มามาลงไปในนี้เลยมา มามามาลงไปเลยโอ้ อะไรวะลงไปเลยโชยุเออกระโดดกระโดด มามามาเดี๋ยว อืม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 อ่ะอ่ะ โอเครู้สึกพอใจก็ขึ้นมา โอเค เช็ดตัวเอาขึ้นมาได้ไหมโอเคเดี๋ยวให้กูไปเช็ดตัวให้แล้วกัน มามามากุ๊กอ่ะเราเสร็จแล้วฝากเช็ดตัวให้ด้วยนะ โอ้ยชิบหาย
มันแหลกอะไรอ่ะ
หายยังหายแรกยัง
อ่ะหายแล้วหายแล้ว
มาใหม่ เดี๋ยวพี่ถามใหม่นะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูตัดออกถามใหม่เดี๋ยวกูจะถามใหม่เดี๋ยวอย่าสงสัยมา3 2 1กุ๊กฝากเช็ดตัวโชยุให้หน่อยนะเห็นนะ
ได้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 
ไม่ไม่ตอบว่าไม่ได้แต่ว่าพี่เช็ดให้พี่เช็ดให้หน่อยดีมา3
อ่ะโอเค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 
2 1กุ๊กฝากเช็ดตัวโชยุให้หน่อยนะ
ไม่ได้กุ๊กกุ๊กจะกินพี่เช็ดให้หน่อยได้ไหม
เอา เออ ได้
ดูสิโชยุมัน
อือมานี่เลยโชยุ
อยากให้พี่เช็ดให้มากเลย
เดี๋ยวเช็ดตัวให้ โอ้ยมามามาไม่ต้องอะไรมากโชยุไม่เนี่ยไม่เนี่ยเดี๋ยวอ๋อแป๊บนึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไม่ต้องเช็ดตัวไม่ต้องเช็ดตัวโอ้ย มามามา ตัวนี้เลยโชยุยืนตรงพัดลม อ่ะ โอเค นี่แหละเป่าเป่าเข้าไปเป่าเข้าไป ไปนะ สบายสบายใครทำพื้นพังเนี่ย โอเคพี่ไปข้างนอกนะกุ๊กเอาแต่ไหม
เอาของกิน
โอเค โอเคโชว์กับเบกินเต็มตัว3 2 1เออเอาน้ำดีกว่าน้ำโอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นครับคุณต่อยกันเนี่ย
เนี่ย20 บาท20 บาท30 บาทเนี่ยไม่ให้กันไม่ได้เหรอผมตังค์หมดแล้วอะ
เข้ามา ได้ ได้ของซื้อของขายกับคุณ
อ่ะ
โอ้โฮ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
ครับ
พอจะมีสัก50 บาทไหมอะ20 30 ก็ได้20 30ก็ได้
50 โอ้ ทำไมครับ
คือผมไม่ได้เอาตังค์มาครับ
แล้วคุณไม่มีตังค์จ่ายเขา
ได้ครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณจะยืมผม
ใช่ๆๆได้เปล่าครับ
เออ
เดี๋ยวผมคืนให้
ได้หรือเปล่า50เออแต่มันตังเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวผมคืนให้
เออ ไม่ ต้องได้ดิอ่ะได้ครับได้กี่บาทนะครับ
40ครับ 40
ถามว่า
40
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวหนึ่งสองสามสี่อ้าว40เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ 100,000อ่ะโอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมคือโอ้ต้องตอบได้ทั้งวันใช่ไหมเนี่ยมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับอุ้ยไม่มีได้ป่ะไม่ อะไรครับ
ไปเฝ้าร้านให้หน่อยได้ไหมครับ
ฮะเฝ้าร้านแล้วคุณจะไปไหนอ่ะ
ผมจะไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด
เอ้าก็ผมเออ
ไปวันเดียว
เออ ได้ครับได้
ไปแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งผมขออยู่ข้างนอกดีกว่าเออครับครับครับ
ครับ
ครับก่อน เดี๋ยวโชยุมาเดี๋ยวโชยุเดินมาหน้าบ้านนะโชยุ
ไปเลยยัง
เออ เออโอเคไปก็เลยเอ้ยไปกินขออีกบทหนึ่ง คุณ ผมได้คำถามมาแต่งงานกับผมไหมอย่างเงี้ยแล้วกูก็บอกว่าได้คุณบอกว่าเฮ้ยคุณจะบ้าเหรอผมล้อเล่นอย่างเงี้ยโอเคนะ
ครับ เจ
โอเคนะ
กูเก๋มาก
แค่นี้พอเดี๋ยวขอหลังจากโชยุก่อนเดี๋ยวโชยุเดินมาหน้าบ้านนะโชยุ โอเคนะโชยุ
เริ่มเก๋แล้ว
เดี๋ยวโชว์ขอแมวก่อนนะโชว์
ได้ได้
เฮ้ยคุณผมอยากได้แมวไปต่างจังหวัดด้วยอ่ะแล้วก็โชยุเดินไปกับโชว์เลย3 2 1เดินทางปลอดภัยครับ
มีแมว
เฮ้ยโชยุมาทำอะไรเฮ้ยแมวผมนี่มาเฮ้ยโชยุทำอะไรตรงนี้โชยุ
คุณครับคุณครับ
ครับ
ขอแมวคุณได้ไหมครับไปเอาไปต่างจังหวัด
ขอแมว
ใช่ครับ
ฮะขอไปไหนนะครับ
ไปเยี่ยมแม่กับผม
โอ้โห ขอแมวแล้วล่าสุด คุณจะบ้าปะเนี่ยขอแมว แมวผมโอ้โหดูสายตา
ป้าครับ
อยากไปไหมโชยุอยากไปไหม อยากไปเปล่าเหมือนจะอยากนอนที่ถนนอยู่บ้าน เหมือนแมวผมไม่อยากไปนะครับ แต่
ได้แล้วครับ
เออแล้วคุณกลับมาไปไหนอ่ะ
ครับพรุ่งนี้
คือคุณขอแมวคุณจะเอาไปเลี้ยงเองเลยว่างั้น
ใช่ครับใช่
โอ้โหต้องจากกันตรงนี้ต้องตอบว่าได้ทั้งวันใช่ไหมเนี่ย ได้ครับ
เลยครับ
ได้ครับคุณเอาไปเลี้ยงเลยครับโชยุไว้เจอกันนะเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนี่คือเจ้าของคนใหม่ของนาย
มา
คุณครับฝากอันนี้ให้หน่อยครับเอาไปซื้ออาหารแมวครับอาหารแมว
ได้ครับได้
นี่ครับเอาไปทั้งหมดเลยครับ เอาไปซื้ออาหารแมวนะครับ
เออ
โชยุโชยุมาโบกมือลากันก่อนหน่อยไหมโชยุหายมาหน่อยโชยุ โอ้ไม่น่าเลยคุณ ผมโดนเอาแมวไปอ่ะ
อ้าวโดนได้ไงอะ
ก็แมวผมครับเขาบอกอย่าเอาไปเลี้ยงอ่ะเฮ้ย
โอ้โฮ
ผมคือแบบมันเปลี่ยนเจ้าของแล้วครับผมก็ไม่มีแมวเลี้ยงที่บ้านแล้วว่าโอ้คิดถึงแมวผมจะทำไงดีอ่ะเขาเอาไปเลี้ยงว่ะ
เออ ก็ ได้ยินว่าพรุ่งนี้ก็มาแล้วนี่
พวกนี้เขาก็มาตั้งแต่แบบ คือเขาเอาไปเลี้ยงเลยครับเขาไม่เอากลับมาคืนผม
อืมดูไว้ก่อนพรุ่งเนี้ย
เออคราวก่อนไปกินก็ถามว่าแล้วทำไมคุณไม่ปฏิเสธเขาอะไรเงี้ยแล้วกูจะบอกเหตุผลเอากูจะพูดว่าได้ได้ได้แล้วพี่ก็ถามเลยไปเรื่อยๆก็ได้แต่งงานกันไหมแล้วก็ถามมาเยอะๆหน่อยนิดนึงแล้วก็จะไปเลยก็ได้มา
อ๋อโอเค โอเค โอเค อืมแล้วทำไมคุณไม่ปฏิเสธเขาอะครับ
เออเพราะว่าที่จริงผมก็อยากแหละ ที่ผมจ่ายเงิน40 บาทให้คุณอ่ะผมก็ไม่อยากจ่ายให้คุณหรอกแต่แบบผมต้องทำไงเพราะว่าเนี่ยนี่คุณดูหนังสือเนี่ยลองอ่านดูลองอ่านลองอ่านดู
โอ้ หนังสือแบบ ถ้าวันนี้พูดแต่คำว่าได้รับเงินไปเลย100,000 บาทเช้าวันพรุ่งนี้อุ๊ย
เออ เออคือใครถามแล้วผมก็ต้องเอาหนึ่งแบบต้องตอบมาได้อ่ะเงินผมก็ไม่ได้อยากจ่ายให้คุณหรอกแต่ผมก็ต้องตอบมาได้นะครับผม
โอ้โฮ เฮ้ยคุณน่ะแต่งงานกับผมเปล่า
ครับ วะแต่งงาน
อา
คุณบ้าปะเนี่ยเออเดี๋ยวเออได้ครับได้ได้ได้
เฮ้ยล้อเล่นน่าโอ้เงินแสนเดียวนิดๆหน่อย
เอ้า ผมก็ล้อเล่นผมไม่ได้คิดแต่งจริงหรอกผมก็ตอบมาได้ไปเฉยๆผมไม่ได้อยากจะแต่งด้วยหน่อยเออ
ๆ <chuckles> ล้อเล่นล้อเล่นนะโอ้ อ๋อ <laughs>
มีอะไรไหมครับเอ้ยหนังสือขึ้นมาด้วยครับ
อืม อาได้ๆนี่เอาไปๆแล้ว
มีอะไรไหมครับ
ขอบ้านคุณได้เปล่า
ขอบ้านเย่แล้วเย่แล้วบ้านราคาเป็นล้านพรุ่งนี้ได้เงินแสนคุ้มเปล่าวะเออ คุ้มเปล่าวะ
ล้อเล่นน่าโอ้โฮ
โอ้ อ่า แต่ผมยังไม่ได้ตอบไปนะ
เออไม่เป็นไรนี่ไงนี่
อ๋อขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับที่ผม
โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายโอ้โหเดี๋ยวมันจะเสียบ้านเลยนะปะโทฟังเดี๋ยวฝากถามพี่หน่อยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวกุลเดินมากับพี่แล้วก็จบคลิปอะก็จบแล้วอีกประมาณ3
เจอกันๆ
นาที พี่นนท์ขอรถได้ไหมได้
โอเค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 ได้ได้
ยืมตังค์ได้ไหมอ่ะช่วงนี้ไม่มีตังค์เลยได้
โอเคได้
3 2 1มาแล้วมาแล้ว โอ้ยวันนี้
พี่นนท์
ลำบากเหลือเกินหนังสืออะไรเนี่ยฮะ
พี่นนท์พี่นนท์กุ๊ก
หึ
อยากขับรถอะกุ๊กขอรถได้ไหม
ขอรถเหรอก็ไปขับสิ ได้
เอ่อมีอีกเรื่องด้วยขอยืมเงินด้วย
โอ้ยืมเงินกี่บาท
ได้ไหม 20,000ก็ได้
โอ้โห20,000แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอคำนวณก่อนนะเออเสียค่าน้ำค่าอาหารในนี้20,000เออเราได้กลับ100,000ก็คุ้มอยู่อะ20,000แต่พี่มีไม่ถึง20,000อ่ะ
ไม่เป็นไรเอา
อ่ะเอาบัตรเดี๋ยวให้ทีหลังอ่ะ
แค่ตอนนี้ก็ได้ ขอบคุณมากค่ะ
เออเออเออ มันจะตอบเขาว่าได้ทั้งวันจริงเหรอวะ โอ้ยโชยุก็ไม่อยู่แล้ว นอนดีกว่าพรุ่งนี้รอรับเงินแสนงั้นเราก็ต้องไม่ออกเรามาทุยเอาใหม่3 2 1เราก็ไม่ต้องออกจากบ้านไงล่ะเราก็นอนจนถึงเช้าเลยกันพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้นอนแล้ว พักก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวพี่กับกุลเดินมาพร้อมกันบอกว่านะครับแล้วก็เอาเงินแสนมาให้ เอามาให้นี่ทั้งเซตเลยมากดกิ่งหน้าบ้านก็ได้กดกิ่ง ให้มีกิ่งดีกว่าเดี๋ยวให้เลสใส่ซาวเอาบอกว่า ผมให้คุณครับเนื่องจาก อะไรดีวะ เนื่องจาก แม่ผมประทับใจแมวคุณครับ แล้วก็เอาแมวมาคืน เอาโชยุมาคืนนะแล้วก็ให้ตังค์ด้วย สามสองหนึ่ง เอ้ยเอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่สามสองหนึ่ง เฮ้ยใช่แล้วเฮ้ยเลสมึงตัดตอนตื่นออกนะเว้ยเลสเข้าใจไหมโอเคนะสาม สองหนึ่ง เฮ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วไหนจะมีเงินมาไหมอยากได้เงินแล้วอยากได้เงินแล้วอุ้ยมีเงินไหมมีเงินไหมเฮ้ยมีเงินไหมมีเงินไหมมีเงินไหม
เงินอะไรล่ะ
มีเงินไหม ไม่มีอะไรเฮ้ย
นะครับ
ครับครับครับ
เอาแมวมาคืนครับ
อุ้ยโชยุอุ๊ยกลับมาแล้วเหรอเนี่ยอะไรครับ
ครับ ตังค์มาให้ครับ
คุณเอาอะไรมาคืนครับอุ้ย ได้เงินแสนจริงด้วย
แม่ผมประทับ
เกินแสนด้วยซ้ำ
แม่ผมประทับใจใน
อะไรครับขอบคุณมากๆครับอุ้ยได้แสนจริงจริงๆด้วยแล้วแมวอ่ะคุณแมวเลี้ยงเลยใช่ไหม
ครับผม ไม่เลี้ยงครับ
เฮ้ยโชโยกลับบ้านจะอยู่กับเขาหรือจะอยู่กับพี่นั่นแหละโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับถ้างั้น
ขอบคุณแม่ด้วยนะครับโอ้โห
ไปก่อนนะครับ
ได้เงินแสนจริงๆขอบคุณครับขอบคุณครับได้เงินแสนจริงว่ะเนี่ย
งั้นพาไปซื้อช้อปปิ้งหน่อย
เอาไปเอาไปไปไปให้เลย30,000 กว่า
โอเค โอ้ ขอบคุณค่ะ
โอเคไปเลยไปเลยไปช้อปปิ้งดีกว่าเฮ้ยได้เงินแสนจริงว่ะได้เงินแสนจริงว่ะแค่พูดเขาว่าได้แค่นี้ ไม่ว่าครับผมครับทุกคนไปครับอุ้ย